ตามมาตลอดนะครับ ทั้งลง YouTube อะไรไลฟ์สดนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ นะครับตอนนี้ มาดู งานนะครับงานหลวงตานะครับ ถ้าเรายิ่งมาดู ที่พักของหลวงตาแล้วนะครับก็เป็นในสภาพแบบนี้นะครับไม่ได้อยู่หรูหรานะครับพี่น้อง ไม่ได้อยู่หรูหรานะอยู่แบบ นี่ ไม่มีมุ้งไม่มีกบนะครับพี่น้องไม่มีมุ้งไม่มีกบ
ไหนเธอจะแก้เสื้อไปเหยียบนะฉันเอาไปแล้ว ของฉันเอาไปแล้ว
โอ้ไว
ยังเออเลย
ไม่มีกบไม่มีนะครับพี่น้อง ครับ ก็ถือว่า ขอบคุณพี่น้องเลยนะครับไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับขอบคุณทุกคนเลย ที่ยังติดตามกันมาจนถึงนะครับขอให้พี่น้องทุกคนได้บุญได้กุศลนะครับ
เอาเจ้าเหไปนี่ไหนอันนี้ เหไม่รู้เรื่องเลย ไปข้างหน้าหน่อย
ในครั้งนี้นะครับ
บางยายับไปแล้วเธอนะกราบ ยับจังหน่อยแล้วก็นะกราบ
ก็ พูดไม่ออกนะครับพี่น้องดีใจมากนะครับ
ไหน
ดีใจมากครับ
คงมีแล้ว
ดีใจแบบ
เอาโยมเดี๋ยวก่อนตรงนี้โยม
พูดไม่ถูกเลยนะพี่น้องที่ ได้เห็นแบบนี้นะครับ
โยมตรงนี้ไปทางโน้นก่อนตรงนี้พอแล้วก่อนเอาตรงนี้ไปทางปูนไปทางปูนยกไปทางปูน ยกไปทางโน้น
พี่น้อง ทุกคนเลยนะครับ
โยม หลวงพ่อบอกเมื่อกี้เองว่าอย่าทำเสียงดังนะ
ให้พี่น้องได้บุญได้กุศลแน่นอนนะครับครั้งนี้นะครับที่ติดตามมาตลอดนะครับตั้งแต่แรกจนจบเลย
<laughs> ไม่มีใครฟังเลย ไม่มีใครฟังเลย
คุณพยับ
นะครับดีใจ
ไหนอยู่ไหนคุณพยับ
ตาท่านก็ดีใจ
ไม่มีใครฟังละเมื่อกี้
มากราบหลวงพ่อก่อนพวกสสมา
นะ
ใครก็ได้ไปก่อน
หลวงตาท่านยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับพี่น้อง พี่น้องครับ เดี๋ยว
พยับไปแล้วเหรอ
ตอนนี้2 ชั่วโมง3 นาทีนะครับพี่น้อง ขอบคุณมากพี่น้องมากๆครับเดี๋ยวผมจะเปิดใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะปิดแล้วก็จะไปเอาอีกเครื่องมาเปิดนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวเข้ามาลำบาก
ให้พี่น้องรอก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณสำหรับไลฟ์สดในวันนี้นะครับ ของธรรมศาสตร์ให้ฟัง บุญบารมี
เอาโยมประนมมือขึ้นพร้อมกัน
ครับขอบคุณบารมียังมีนะครับ
มีลำโพงเหรอโอเค
ครับพี่น้องสาธุครับ
เพิ่นว่ารอลำโพงแป๊บหนึ่งเพิ่นว่า
คุณพายัพอ่ะ หลวงพ่อเรียกมานี่
เรียกมานี่
พี่พายัพหลวงพ่อเรียกเข้ามาตรงนี้ค่ะ
ไหนอยู่ไหน
อยู่นั่นค่ะหลวงพ่อ
เอาฉันจะให้เธอ
อ๋อคุณพยับเชิญตรงนี้ก่อนสสเกียรติอุดมเชิญด้วยครับ
เอาไปติดกระเป๋า ของฉันมันเยอะ
สสเกียรติอุดมเอากราบหลวงพ่อแล้วก็ลาท่านก่อน
เธอมาจากจันทร์ ฉันเอามาจากบ้านแล้วตั้งใจนะเธอไม่รู้เรื่อง
น้องชายท่านนายกทักษิณลากลับก่อนมากราบหลวงพ่อนิมนต์ลงกระหม่อมให้หน่อย
กระหม่อม
สำเร็จทุกประการเลย หันมานี้หันไปโน่นไม้ถ่ายรูปมาสวัสดีทุกคนมา เกียรติอุดมสสอุดร
เตรียมอุดมสสอุดร
ฝากหลวงพ่อด้วยนะ
จะสส
มีอะไรมาดูทันบังเนอะครับโอเค
เราก็ผิวค้ำแต่แกแข็งแรงนะหน้าตา แต่เอาขี้ตีน
มีช้างส่งไปข้างนอก
ไปนอนแล้วจะก็แข็งแรง ติ่มปากเธอ
เอาลำโพงมาแล้วทำเสียงหน่อย
มาแล้วเจ้าค่ะ
นั่งให้นอนก่อนไหม ญาติโยมทุกคนเวลานี้เราก็ยินดีต้อนรับหลวงตาเรากลับมาวัดแล้วก็เราก็ไหว้พระรัตนตรัยพร้อมกัน อิมินาสกาเรนะ
ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ
อรหังสัมมา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ว่านะโมสามจบพร้อมกัน
นะโมตั สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตามหลวงพ่อ อาจาริเยปมาเดนะ
อาจาริเยปมาเดนะ
ดวารัตเยนะกตัง
ดวารัตเยนะกตัง
สัพบังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ธมตุโนพันเต
ธมตุโนพันเต
อาจาริเยปมาเดนะ
อาจาริเยปมาเดนะ
ดวารัตเยนะกตัง
ดวารัตเยนะกตัง
สัพบังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ธมตุโนพันเต
ธมตุโนพันเต
อาจาริเยปมาเดนะ
อาจาริเยปมาเดนะ
ดวารัตเยนะกตัง
ดวารัตเยนะกตัง
สัพบังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ธมตุโนพันเต
ธมตุโนพันเต
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ถ้าลูกๆทุกคน
ถ้าลูกๆทุกคน
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ต่อหลวงตาบุญชื่น
ต่อหลวงตาบุญชื่น
ปัญญาวุฒโธ
ปัญญาพุทโธ
ขอเมตตาธรรม
ขอเมตตาธรรม
จากหลวงตาบุญชื่น
จากหลวงตาบุญชื่น
ปัญญาวุฒโธ
ปัญญาพุทโธ
ได้อโหสิกรรมให้ลูก
ได้อโหสิกรรมให้ลูก
ลูกๆทุกคน
ลูกๆทุกคน
จะได้สำรวมระวังต่อไป
จะได้สำรวมระวังต่อไป
ตั้งแต่นี้ต่อไป
ตั้งแต่นี้ต่อไป
ลูกๆทุกคน
ลูกๆทุกคน
ก็จะไม่ปล่อยให้หลวงตาอดอีกแล้ว
ก็จะไม่ปล่อยให้หลวงตาอดอีกแล้ว
จะเลี้ยงดูหลวงตาอย่างดี
จะเลี้ยงดูหลวงตาอย่างดี
ขอให้หลวงตา
ขอให้หลวงตา
มีสุขภาพแข็งแรง
มีสุขภาพแข็งแรง
ขอให้หลวงตา
ขอให้หลวงตา
จงมีดวงตาเห็นธรรม
จงมีดวงตาเห็นธรรม
พ้นจากทุกข์
พ้นจากทุกข์
แล้วก็โปรดลูกหลานด้วย
แล้วก็โปรดลูกหลานด้วย
โปรดญาติโยมทุกคนที่มาจากที่อื่นด้วย
โปรดญาติโยมทุกคนที่มาจากที่อื่นด้วย
ตั้งแต่นี้ต่อไป
ตั้งแต่นี้ต่อไป
ลูกๆทุกคน
ลูกๆทุกคน
จะไม่กินเหล้า
จะไม่กินเหล้า
ต่อไปนี้
ต่อไปนี้
ลูกๆทุกคน
ลูกๆทุกคน
จะเชื่อฟังหลวงตา
จะเชื่อฟังหลวงตา
ขอให้หลวงตา
ขอให้หลวงตา
เมตตา
เมตตา
ลูกๆทุกคน
ลูกๆทุกคน
ด้วยเถิ
ด้วยเถิด สาธุ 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 อนุโมทามิ
ตอนนี้ไปให้เรารับฟังโอวาทจากหลวงตา และหลวงตาจะได้ให้พรพวกเราทุกคนที่มารอท่านอยู่ แล้วก็ให้พวกเราทุกคนตั้งใจไม่ทำเสียงนั่งด้วยความสงบ ขอกราบอาราธนานิมนต์หลวง